สุขสบายดีพี่น้องสวัสดีสุขุสุขคนเก็บผักกระแยงก่อนได้น้องใหม่พี่น้องเลยเก็บไปถ่านน้องใหม่เลยนี่เดี๋ยวไล่เติบอนไปได้พี่น้องกระตาก็เอาใบตองแี่กดมันเหมือนกระตาขาอดที่ไปซับน้องใหม่มะแกงเทียงก่อนพี่น้องเอ้ยบุญเป็นเทียงบาย พักขยี be ้กันเลยบัวร้ายไปได้ถุงหนาๆนะหารเถียงวันนี้ขยี้น้อไม้ใส่เห็ดเค็มเนาะหุงข้าวเจ้าขึ้นเนี่ยก็น้ำไม้ก็กอเดียวกอน้ำไม้โทนพี่น้องเอ้ยแล้วก็ซีบซับเอาแค้มพี่ปาสสาหันเนาะสองกอก็สิพ่อแกงอยู่ดอกบาเลยลงหวยพี่น้องเอ้ยมีเวลาสิลงน้ำไม้ก็คือชีลายสวงนไง บายบายเพื่อสิได้กินพี่น้องอเอ้ยเพื่อสิเอาไปแกะไปต้มวะะ่าใจอยากขาดว่าเอาก็บ่อยากได้บ่อยากออกก้อนน้ำไม้ก็อยู่แค้มติดแดนนาเขาจะเอาแต่เป็นกหนหห้อนน้ำไม้ฮะหะล่ะกินอยู่สองสาม,ามกับครัวกูได้นี่นะเมื่อเช้านักก้อเดียวเนี่ยได้ตาหนึ่งพี่พี่น้องมันก้อใหญ่มันมีอยู่สามสี่ก้อนมันตายเหลือก้เอเดียวล่ะบางส้มแล้วกันพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะให้พ่อเป็นมาสี่ซับต้ำไม้ได้อยู่ปะ่ะเนาะเก็บแขนนี่เนาะคือสีได้อยู่พ่อวันบอดดี้นักทอดรถไทยทสีซัอีกผันชาเนาะโอพี่น้องไปสีซับเองบ่ใสาด่ดอกแานแขนผันผีจีซับเองซับเลยถึงแทบึงนะพี่น้องเด้อ เราสิไปเบิ่งก้อนน้ำไม้สังไงภายอยู่แค้มเทียงน้ำไปลักทรัพยบน้ำไม้ท่าแม่ได้น้ำไม้กับพี่น้องให้ดีตูดตูดมันทันแหละเคี้ยวเมันทันละนี่ก็น้ำไม้สังไงภาของบ่เป็นกอนี่ชุดแดนอยู่นไหนพี่น้องไอต้อนคามเนี่ยเติบได้ลายเติบพี่น้องนี่อย,อยากแมง ไปหาก็อยู่แคมป์พิพิธภัณต่อพี่น้องให้เติมกันนี่ก็พ่อแกล้งละไรแต่ยังบอกพ่อพี่น้องกินเพลนอยากจะกินแรงอีกเด้โอ้ยแดด,ยดกะลงมานำยังเด้แดด,เ,ดเจียบขัดะจ๊ดนี่นะเออพ่อต้องใสด่ดองหมอดีพี่น้อง จะขึ้นจะทำหนาแล้วก็เอางูกินน้ำมาสิปะห,าห่านม m ปไยังเก็บกระป๋ใส่ฮันรักเก็บแหน a มีไมนุ่มุนชันยอดคนวันนอกไมไยังจะวันวัสปส่ให้ทราบวัาเจ็บแขนไปหน่อยใส่สดอก o ยังจะวัน o อ a ม y เพปปาชัวเมียม <laughs> ลายๆีห็นได้เขาอ,อื่นมาไหมเนี่ก็ซร้างม,มาใม่ได้อยู่ดอกพี่น้องครับรถไทยไมาโจดกำมือเดียวมาโจดบอกเนะยอะปิ้นอย่งแคมพิเวอา์แคมกี่ขานบอกเลยอัอนืะอขั้นสี่วันตุ่มใครลืมอ่างเงี้ยเวลาพีพอออ่น้องบาร์ในการพบเพ่กันตอนเหาต้มข้าวแกงตอนข้ากินเนาะผสมผสานกันเลยม,มาเนี่ เสียบเนัวอพี่น้องเอ้ยหันมันออกมาน่าฮาหาใส่บ่ได้อีกแล้วอันี้คือผมเขียหลูกฟาดเนาะมักใหญ่น่พี่น้องวิ่ยุยยางมาอันนี้ก่อนปลอกกันอยู่ทางหน้าพัซซุกเราเนาะกำลังสิแก่พี่น้องเอ้ยแกนักสิต้มแล้วก็สิแกงแล้วก็สิกินเนาะแกงกับกินกันเนาะแกงกับกินแล้วก็สิเลียอืมกำลังปอกกำลังแก ถ้าเบิ่งต้นใส่เป็นนัวเพียงเนาะรูเป็นนัวแซ่บหมุดจอกับบรรยากาศแดดพี่น้องอยหิวเด้์ม่ได้สิได้กินกูตามขับเบือกับพี่น้อยเจือโปรใส่มาเห็นดโซโซโซคูงแพกโซขี้โพนตีโพตีสซีแพกขับเบือกับเคี้ยวเคี้ยวพี่น้อยกล้ามเป็นลุ่มเป็นลุ่มอยู่ี่นเป็นลุ่มขี้โพนนะสิ อยู่เด้มาแกงถอนเป็นซีเมอร์พอรองดีแท็นพี่น้องเอ้ยแกงพอดีแซ่บแกงลายพี่น้องเอ้ยย่างอยู่2-3หน่อแต่ประดกก่อนบ่มีหอนแนวตองพี่น้องเอ้ยลืมออกมาประดสมคันนี้ตวอืใส่อีกจ่องนึงมีนตองกสิคากเือมื้อนีล่ะอีกอีกจ่องนึง สามจองบุกุดโฉมบุกุดนี่เขาเบี้ยลงไปบานเทจากเนอะเถือตะอินไปนะเอ้ยสิได้กินเงินแก่ทำไมมือพอน้องดีแท็กก็จะเกิดมาน้่นตาอยู่ดอกบ้านนี่เป็นยังไงบุกพ่อไปแดกโดยเบิ่งเลยโอ้ยบ่โดนคนขึ้นมา ตเขียวเทอนี <laughs> be uh, ่เขียวเถอะเขียวขีมือเขียวู่นางพี่นนอ่แป้งลงไปพี่อ้องแป้ลงไปคือสิบอนักถอเจดมดอกพี่นนอ่เอะ้ะือนละะ กระปุกกระถอกะปัน่นพี่นางเ้อือคืออยู่พลนอันนะนะั้นไงเบื้อขอ,อนกดนะฮะเี็ดเข็มมาหยุดลงปั่นหนมามมัน,มนะนมเลยปั่นน้ำถิ่นไงนี่ตเถอดหางองถอดเงย่ง sỏi cần hết à Phúc, phúc vậy xứ Bác hết khiến ừ. Bác cá cả chó nhọt Bớt á, à, hơi nhanh là tạo này <laughs> Tức lối lại kịp là bố mẹ bác cái nhàng cả áo dẹp đó Lái <laughs> Ăn hết ăn nhọt kì khíu hả đây Lối, lối em bố chạc ừ. Để nó nọt đừng nó mày ฮ <laughs> ัลโหสเซลคีบอะไ,อไอรกันด้างเธอเอมุ <c oughs> มเจอไปน้องเสดริกินแติงเลยมเทเห็ด<ล>ิลเกดไว้กันอีแค้มสองงพุ่มปรีคุดเลยเด้อสบ,บายดีพี่น้องส,บ,บ,าสบ,บายดีพี่น้องุจอนเพียงส,บ,บ,ายสบ,บายดีกับจับบ่วง อีหล่ด้สวัสดีพี่น้องมาแข้วหม่องเลยกินข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวทยามนํากันแกงแซ่บแงนไม้รวมมิตรอยากได้ผักผักคกซองยผักกระแยงกกนึงลูกากลูกซายเก็บให้พี่น้องเ้ลอตอีลานอกระทินเก็บผักใส่สน่ะบ่แม่นอันบ่แม่นผักกระแยงก็เก็บใส่ยอดใหญ่เป็นกินเด้อบาดนี้ กินยี่คือพักกันนะมาถุยกันท้ักดทิ้นเห็ดแล้วไปหนองเ่จ,จ๊เลยีมือหมักล้อพี่เรอหมักล้อบัับรเนาะนี่ีมือพออกรอก้อยค่ะังซีห่วยปิ่นมากในตีพัดลม,มปิ่นไปห้ากล่อง ยดห้าคนเดียวยกโป้ยุ่ละยกโปงทีมือเหรอแซ่บหยุดไปาเห็นพี่เมือยกินแยงก็แซ่บแต่ก้กินตะเฮงเ็ก็ได้แซ่บซีพอลูกอวกเาเห็น้วนะ

กินแกงน้อไม้ลงปกับซีซอยู่หรวเท็าแขนบพี่นอาลืมกินยาด้วยรู้ว่าเป็นโรคยังตื่มาามาแบบเต็มคลายดงปยาแกงยังเ่าถั่วเนาบเน่าถั่วแวลูกอีหยาอีหาอีหาให้กินมะพร้าวก่อน กูแเาก็มา,า,งางกระชก้กมามเขาไม่ยังไงช่ยทาพิแค่คาอยากกินหรือไม่เลยเปลาคาร์ดเบิ่งคือโบอยากใ็้เ็มเขากินเองปลาคาร์กับปลาคาร พระข่ามกินกั๊บอึงง่ายนะมอ๊ออกหูส์ไเลยเบ็ดหมางีลยก็ม่ห่างที่นั่งพรพระข้ามโตสมสมกินกับนะมตุมใบน้ำน้ำนั่งตุ่มะฮัดกินกับเนะพัไง่ายเกานกันจองมั่ง

ครับผมถือผมวเพิ deux, ่มเพิ่แค่เป็นน้อเด็เจ็บเด็ใหม่ใช่ไหมเนาะคนชิมาเออละงับตาอย่างีบลูกป่ะอีกคน นี you know you know ่อ you know you know you know. ีกกือนี่อีกกนี่อีกเกือน่อย่นวางเตยยังเตยยังน่อยเพาเพาแม่แกงมาไว้ดินนั่นนั่งวาอีกเกอนะยากจังพาน้องมมันง่นนะอืมอื เรา,า,า, <c ười> ายการอะไรล่ะชอตาบอกชอตาไปตาของหนาจังบอกเข้าดจถือเรากินจะข้ามข้งเขาขาก็ปิ้งไก่บ้างได้ใน้องคือรู้ทัาาอนอยาก จ้ากินขาวพีนใจกันไม่ลงุ้มข้าวเยือกหนึ่งนุนเหรอไหมแม่แบบคือรออะนี่ว่อ่านถึจนิกรอบกินแตบเนาอวะเบิดขาวสวยหนึ่งไอ้โบพี่น้องเอ้ย ก็สะล่าได้พี่น้องเด้อลาชิ้นต่อพี่น้องเลยสวัสดีพี่น้องฝากอะไยก็จ้งแม่เจ้งได้แล้วพี่น้องก็จะลงพ่วงแม่เจ้งได้แล้วพี่น้อขอบคุณหลายๆนาพ่อก็หมาพี่น้องเลยตามลูกสาวอ่ะเนาะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วเจ้เด้อถ้าว่าพี่ป้าได้กะกะขอโทษของไยหลายๆถ้าตอบคอมเมนต์มาตรงมาท่านกะกะขอโทษของไพ่เหมือกันเนาะสบายดี